สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ พบกับจำจาหงเวียงจันทร์บน Facebook ไลฟ์ส่วนตัวนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน เช้านี้อากาศก็จะเริ่มเย็น เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแบบว่าไม่เยอะเหมือนเมื่อวานทุกคนค่ะ เขาคงใกล้จะหมดหนาวแล้วมั้งทุกคนนะคะ 8:49 นาทีนะคะ เมื่อวานทุกคนค่ะเกิดอุบัติเหตุ <laughs> จ๋านะคะ ไปงานบวชเพื่อนออกจากงานบวชเพื่อนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวทุกคน พอไปกินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ กินเสร็จแล้วก็มาแวะเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำอีทีนี้แหละทุกคนขานะคะ เติมน้ำมันเข้าห้องน้ำปุ๊บ ตอนเดินไปมันก็ไม่เป็นไรนะ พอตอนเดินออกมา มันเหมือนล่องหนว่ะเพื่อนๆมันเหมือนล่องหนว่ะ ขาเนี่ยเดินมาอีขาขวาเนี่ยฉีกไปแล้วขาหัวเข่าสมมุตินี่เป็นหัวเข่าทุกคน มันกระแทกลงพื้นน่ะ หัวเข่าซ้ายอ่ะทุกคนค่ะ นะตอนนั้นนะจ๋าก็รีบลุกจ๋าก็รีบลุก มันก็ยังไม่บวมตอนนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตึง มันเจ็บ มันปวดจังวะทุกคน มันตึง มันเจ็บ มันปวดจังวะ ก็ ขับรถ จ๋ายังขับรถกลับมาถึงบ้านได้นะคะ ทุกคน พอถึงบ้านเนี่ย เวลาเดินเริ่มตึงแบบขาซ้ายเริ่มจะแบบ ทางยันไม่ได้อะเริ่มยันไม่ได้ เริ่มปวดแล้วทุกคนเริ่มปวดแล้ว เฮ้ย ใจไม่ดีเป็นอะไรวะก็ได้ไปหาคุณหมอนะคะ <laughs> ได้ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่า งดใช้เข่าก่อนนะ งดใช้ขาเดิน แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ ทุกคนพักผ่อนเยอะๆ ก็ให้ยามานะคะ แต่ก็มาอัดคอลลาเจน ทุกคนค่ะ อัดคอลลาเจน อัดโปรตีน ทุกคนตัวพวกนี้มันก็จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา คอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุงไขข้อกระดูกของเราได้ดีมากทุกคนค่ะ แต่ก็อัดไปเมื่อคืน3ช้อนเลยนะคะ ตอนเช้ามาทุกคนค่ะ เข่าเริ่มยุบแล้วทุกคน เข่าเริ่มยุบแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยามาด้วย ได้ยาของแบบยาของคุณหมอก็จะเป็นคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดนะคะ ยาคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาจะให้เป็น แก้ปวดอักเสบกล้ามเนื้อข้อกระดูกนะคะ ทุกคน นี่แหละทุกคนค่ะ อุบัติเหตุนี่มันเกิดขึ้นแบบไม่เลือกเวลาและสถานที่เลยนะคะ ณ ตอนนั้นนะฉันไม่ได้กลัวเจ็บ <laughs> ฉันอาย ทุกคน ฉันมีความอายมากนะคะจ๋ามีความอายมาก จ๋าก็เดินออกมา พอเดินออกมาปุ๊บมันลื่นล้มอ่ะ เราก็ไม่คิดเลยว่ามันจะลื่นล้มทุกคน พื้นมันก็ มันเป็นแบบลาดชันนิดนึง แต่ว่าเขาเพิ่งถูเสร็จ เขาเพิ่งถูเสร็จ เนื่องจากว่าเราเดินไม่ระวังทุกคน พี่ที่เขานั่งอยู่ข้างๆเขาก็รีบลุกขึ้นมาพยุง เจ็บไหมครับ เจ็บ โอ้โห เราบอกว่า เจ็บค่ะ เจ็บค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็รีบเดินเข้ารถทุกคนค่ะ รีบเดินเข้ารถและกลับบ้านมานะ เมื่อวานจ๋าถ่ายรูปลงในเฟซทุกคน ขามันบวมมาก มันบวม มันล้มอยู่ตรงหัวเข่า แต่มันบวมตรงเหนือเข่าทุกคน บวมใหญ่มากๆเลยนะคะ เช้านี้เขาก็ยุบไปเยอะเลยทุกคน แนะนำเคล็ดลับนะอีกตัวหนึ่ง ประคบเย็นช่วยเราได้เลยทุกคนค่ะนะ จ๋าใช้น้ำแข็งเนี่ยห่อใส่ผ้าขนหนูแล้วประคบเย็น ประคบนานมากทุกคนนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันหดตัวนะคะ ทุกคน เพื่อให้กล้ามเนื้อมันหดตัว แล้วก็เสริมคอลลาเจนเข้าไป แล้วก็ยาของคุณหมอนะคะ ทุกคน เสร็จแล้ว ก็ทายาที่มันบำรุง เป็นแบบว่าคลายกล้ามเนื้อเป็นยาทาเป็นสเปรย์ฉีดอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะคลายเจ็บของจ๋าได้เยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละโอ้โหเขาถึงบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่มันเกิดจากอุบิเหตุเกิดจากอุบัติเหตุที่เราเดินไม่ระวังเองเดินไปยังให้ลื่นล้มทุกคนค่ะนะ เข่ากระแทกดังปักหนึ่งหูแล้วเป็นพื้นปูนที่มันด้างกระด้างกระด้างนะสวัสดีค่ะพี่แพรสวัสดีค่ะนะคะ อากาศหนาวมากเลยนะคะ เย็นนี้นะคะเช้านี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาเติมคอลลาเจนนี่บำรุงไขข้อกระดูกทุกคนนะบำรุงลึกถึงระดับเซลล์ผิวด้วยตัวนี้เลยนะคะ ที่ช่วยให้ เช้ามาเดินได้ทุกคนก็ยังคิดอยู่ว่า ฉันจะเดินได้ไหมเมื่อวานจ๋าต้องเดินสี่ขานะคะจ๋าต้องเดินสี่ขาใช้ไม้สี่ขาโอ้โหแล้วกดเนี่ยฝ่ามือตรงนี้เจ็บหมดเลยทุกคนเจ็บหมดเลยนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะ ทุกคนค่ะอย่าให้เขาเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพไปมาก ถ้าเกิดเราเจ็บปวดขึ้นมา มันก็จะกู้ไม่ทันนะคะ ทุกคนมันก็จะกู้ไม่ทัน แก้วนี้ให้คุณพ่อก่อนนะคะ แก้วนี้ให้คุณพ่อก่อน2ช้อน เขาก็กินแล้วเขาตัวเบาขึ้นเขาเดินได้สะดวกขึ้นทุกคนเมื่อก่อนขาเขาก็จะแบบยกไม่ค่อยขึ้นไงหัวข้อเข่าเขาอะเพราะว่าแกนอนอยู่ชั้น2นะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคอลลาเจนนะคะ ทุกคนคอลลาเจนเอ็นเห็นไหมไม่เห็นเนาะเดี๋ยวค่อยชงของจ๋าให้ดูนะคะ ทุกคน พอ นี่นั่งรออยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนค่ะนั่งรออยู่ตรงนี้ด้วยนี่แหละค่ะทุกคนอย่าลืมบอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะ บอกรักตัวเองในทุกๆวันกันนะคะ ลงทุนกับตัวเองนี่แหละคุ้มค่าที่สุดเนี่ยจ๋าก็ลงทุนกับตัวเองทุกคนนะคะพอจ๋ามากินแล้วมันเห็นผลมันให้ความเปลี่ยนแปลงให้ความงามให้ความ fit firm กระชับของเรากลับคืนมานะคะ ทุกคนก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยค่ะฉันอยากกินในราคาตัวแทนจำหน่ายทุกคนเพราะว่ามันให้ผลลัพธ์คนกินเท่านั้นแหละเขาถึงจะรู้ว่ามันดีจริงไหมอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะเราอยากก็ถึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนลองเปิดใจดูนะคะลองเปิดใจดูกับผลิตภัณฑ์ของโบต้าพีสินค้าพรีเมียมนะคะ ทุกคนค่ะดีทุกตัวนะคะดีทุกตัวกินแล้วเห็นผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะ เมื่อวานก็ออกไป1เซตนะเซตเนี้ยคอลลาเจนทุกคนค่ะ1790ถึงสิ้นเดือน นะคะถึงสิ้นเดือนคือคุ้มมากอ่ะคุณได้คอลลาเจน3ซองแล้วก็เอนไซม์อีก3ซองเพราะว่าปกติคอลลาเจน1ซองกับเอนไซม์1ซอง890เลยนะไอ้นี่3ซองกินยาวๆไปเลยดูแลกันยาวๆไปเลยทุกคนนะคะตัวนี้ที่จ๋าชงเมื่อกี้เป็นโบต้าพีคอลลาเจนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากไฮโดรไลท์ทุกคนค่ะปลาทะเลน้ำลึกจากญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคน นี่แหละเขาจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างไขข้อกระดูกของจ๋าให้แข็งแรงขึ้นตอนนี้จ๋ามีปัญหาตรงนั้นเพราะว่าเมื่อวานไปลื่นสะดุดล้มหัวเข่ากระแทกพื้นทุกคนแรงมากดังปักเลยนะคะ กลัวมากกลัวเดินไม่ได้เดินสีขาเมื่อวานนี้และเจ็บปวดมากเพราะว่ายิ่งอากาศเย็นมันจะปวดมากๆเลยทุกคนนะคะเช้านี้จากก็ลุกอาบน้ำได้นะคะลุกอาบน้ำได้แต่ก็ยังลากขาอยู่ยังยกขึ้นไม่สุดนะคะยังตึงๆหัวเข่าเพราะว่ามันบวมเยอะมากเลยนะคะบวมเยอะมากสวัสดีค่ะน้องแพทคนสวยสวัสดีค่ะมาเติมคอลลาเจนให้ร่างกายกันนะคะน้องแพทขาก็นี่แหละได้ทั้งผิวไขข้อกระดูก ผิวหน้าสวยกระจ่างใสทุกคนนะคะ หน้าตาเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะช่วยเราได้เยอะเลยอายุเริ่มเยอะด้วยนะคะอายุเข้าเลข4พรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคนผิวเหี่ยวผิวโทรม ไม่ใสทุกคนค่ะไขข้อกระดูกดังก๊อบแก๊บหัวข้อเข่าบวมเงี้ยช่วยได้เยอะเลยนะคะพี่อิ๋วบอกน้องจ๋าคอลลาเจนเราช่วยได้น้องจ๋าอัดไปเยอะๆเลยนะโหใช่เลยพี่อิ๋วค่ะช่วยเราได้จริงๆน้องจ๋าก็อัดคอลลาเจนกับโปรตีนของเราไปทุกคนโปรตีนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราให้มันเติมเต็มพอเราเป็นแผลหรือว่า เราบาดเจ็บอย่างเงี้ยมันก็จะหายได้ไวทุกคนค่ะมันก็จะหายได้ไวนี่แหละ มีของดีมีของดีอยู่ในมือโชคดีทุกคนนะร่างกายฟื้นตัวเร็วมากถ้าเห็นเมื่อวานทุกคนค่ะเขาก็จะบอกไปหาหมอยังไปหาหมอเลยน่ากลัวมากมันบวมมันบวมมันใหญ่กว่าขาอีกข้างหนึ่งเป็นเท่าเลยทุกคนนะ โอ้ยพาให้เราจิตตกไปด้วยทุกคนเราก็ถูใจไม่ดีเลยใจเสียนะคะหากรรไกร นี่แหละมาเติมพลังงานก่อนนะคะก็ห้ามออกกำลังกายไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ทุกคน เราไม่ได้ออกกำลังกายเราก็ต้องยิ่งเติมโปรตีนเข้าไปแน่นๆเพราะว่าเขาจะช่วยให้หุ่นเราลีนหุ่นเรา firm ทุกคนค่ะนะคะ แล้วกินแล้วนอนกินแล้วนอนโอ้ยอาทิตย์หนึ่ง <laughs> อาทิตย์หนึ่งฉันจะเป็นหุ่นยังไงเนาะแต่ไม่กลัวหรอกเพราะว่ามีโปรตีนนะคะเพราะว่ามีโปรตีนเสริมนะคะ ยิ่งกินหุ่นยิ่งลีนอยู่แล้วจ๋าก็จะอัดไปแน่นๆเลยวันละ7แคปวันละ7แคปจ๋าก็กินตามน้ำหนักกิโลทุกคนนะคะ10กิโลกรัมต่อ1แคปซูลนะคะ ตัวนี้กาแฟโอ้โหหอมมากหอมมากเลย คุณหมอก็ไม่ได้สั่งห้ามอะไรพวกนี้นะแต่ก็บอกจะกินโปรตีนบอกอุ้ยกินไปเลยยิ่งกินยิ่งดีเขาจะยิ่งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอคุณหมอเขายังรู้เลยก็คุยกันนะคะคุยกันแต่หมอบอกว่า แต่คุณจ๋าอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะ <laughs> เพราะว่าเข่าของเรามันยังจะรับน้ำหนักยังไม่ได้มันยังบวมอยู่มันอักเสบอยู่ข้างในนะก็กินคอลลาเจนเสริมเข้าไปนะคะให้เขาสร้างไขข้อกระดูกของเราให้มันเต็มขึ้นมาทุกคนค่ะนะคะมันจะได้ไม่ต้องแบบโหจะได้ยืดไวๆเนาะจะได้ยืดไวๆช่วงเหนือหัวเข่าทุกคนรู้ไหมว่ามันมีหมอนรองกระดูกด้วยนะทุกคนนะคะมันไม่ใช่มีแค่ที่ช่วงเอวเรานะช่วงหัวเข่าเหนือหัวเข่าเรามันจะมีหมอนรองกระดูกตรงเหนือเข่าทุกคนเป็นไขข้อเล็กๆนั่นแหละเรียกว่าหมอนรองกระดูกนะคะหลายๆคนแบบว่า ล้มกระแทกอะทุกคนนะแนะนำเพื่อนๆทุกคนแนะนำเลยนะคะอันดับแรกประคบเย็นเลยถ้าคุณยังไม่ได้ไปหาหมอนะคะทุกคนประคบเย็นช่วยเราได้ช่วยให้กล้ามเนื้อเราหดทุกคนค่ะเราก็จะได้ไม่ปวดนะคะอย่าเพิ่งไปประคบร้อนนะถ้าไปประคบร้อนเลือดมัน ไหลเวียนแบบว่าได้สะดวกเนี่ยมันจะเจ็บปวดนะคะทุกคนค่ะนะพอจ๋าไปประคบเย็นประมาณ โอ้ยนานทุกคนจ๋า20 นาทีแล้วจ๋าก็พัก20 นาทีแล้วก็พักอย่าเอาน้ำแข็งไปวางดาดบนหัวเข่าเลยนะไม่ได้ทุกคนนะคะเดี๋ยวมันช็อต เอาใส่ผ้าขนหนูหรือว่าเสื้อที่มันบางๆแล้วโปะลงที่เป็นบวมนั่นแหละทุกคนช่วยได้ดีมากนะคะนี่เป็นเคล็ดลับเพราะว่าทำมาแล้วแล้วผ่านมาแล้วเมื่อวานขาบวมใหญ่อย่างนี้เมื่อเช้ายุบลงแล้วจ๋าก็ดีใจเดี๋ยวถ่ายรูปลงในเฟซให้ดูนะคะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวมาเติมพลังงานนี่แหละการบอกรักตัวเองของจ๋าในทุกๆวันดูแลสุขภาพของจ๋าในทุกๆวันทุกคนค่ะมันดีกว่าที่คิดทุกคนนะคะนอกจากเขาจะช่วยแก้ปัญหา ขาเบียดแก้ปัญหาเนื้อย้วยทุกคนนะคะก็ปัญหาเหล่านี้หายไปด้วยโบต้าพีของเราเลยนะคะทุกคน มีโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวโทรเครื่องนี้ไปสวัสดีค่ะสวัสดีน้องบุ๋มค่ะสวัสดีเช้าวันจันทร์เนาะวันนี้เช้าวันจันทร์นะคะพี่จ๋าตื่นสายเลยนะคะเกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนะคะโชคดีมากในวันนี้แบบลุกขึ้นนะคะอัดคอลลาเจนเข้าไปแน่นๆช่วยเราได้จริงๆเลยทุกคนค่ะ มีอะไรเหรอ แล้วก็ตัวพลัดอีก2อุ้ยไปโทรหาใคร ตัวพลัดอีก2ทุกคนนะคะ อัดไปค่ะงดออกกำลังกาย 1-2 อาทิตย์นะคะไม่อยากตัวบวมก็ตัวนี้เลยช่วยเราได้นะคะทุกคนช่วยเราได้เลยนะคะ5แคปซูลในเช้าวันนี้ค่ะ ว่าไง อะไรนะ ฮัลโหล3กล่อง840ค่ะ ค่ะ รับไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนออเดอร์เข้านะคะออเดอร์เข้าโทรมาถามว่ากาแฟมีโปรอะไรบ้างโอ้ย3กล่อง840รับค่ะเนี่ยเห็นไหมแตกแล้วกาแฟเช้านี้1โปรนะคะทุกคนค่ะ อ้าย นี่ มีกำลังใจมากทุกคนเนี่ยเห็นไหมตื่นเช้ามารับทรัพย์แล้วอยู่กับโบต้าพีสวัสดีน้องแอมค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะอัดโปรตีนไปงดออกกำลังกายก็ช่วยแก้ปัญหาเนื้อเหลวหย่อนคล้อยของเราได้นะคะทุกคน นะเขาก็เข้าไปสร้างกล้ามเนื้อเร่งเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับเรานะคะทุกคนยิ่งกินยิ่งลีนยิ่งกินตัวยิ่งเล็กอ่ะอยากหวานจ๋าอยากหวานทุกคนหมอไม่ได้ห้ามกินนะกาแฟเพราะว่าอะไรรู้ไหม1ซองกาแฟซองม่วงเนี่ยมีคาเฟอีนแค่ 3% เทียบเท่ากับโกโก้ทุกคนเดี๋ยวโกโก้เนี่ยใกล้คลอดแล้วคอโกโก้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ pre-order มากันได้รัวๆนัวๆเลยนะคะทุกคนค่ะนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งทักทายเพื่อนๆเสร็จเดี๋ยวไปกินข้าวนะคะไปกินข้าวแล้วก็กินยานะคะทุกคนกินข้าวแล้วก็กินยานะคะแล้วก็พักผ่อนทุกคนค่ะไม่ได้ออกไปไหนนะคะพักผ่อนขาอย่าใช้ขาเยอะฮัลโหลว่าไงคะ เดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดู ใช่840ส่งฟรี840ส่งฟรีค่ะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ค่ะโอเคค่ะได้เลยค่ะ <laughs> อุ้ยโอเคค่ะทุกคนนะเดี๋ยวขอจบไลฟ์นะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์ทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจจ๋าในเช้าวันนี้นะคะทุกคนก็การลงทุนกับตัวเองเนี่ยมันคุ้มที่สุดมันดีที่สุดแล้วทุกคนค่ะอย่าลืมบอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะตัวนี้นะเขาก็จะช่วยให้ที่จ๋ามีปัญหาอยู่นะตอนนี้คือเข่าบวมนะคะจ๋าก็จะอัดไปแน่นๆเลยทุกคนค่ะก็จะช่วยให้เรา อาการยุบลงเร็วนะคะทุกคนไขข้อกระดูกเลือดดีมากคอลลาเจนเอนไซม์นะคะ โอเคค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะที่แวะมาให้กำลังใจกันในเช้าวันจันทร์นะคะจ๋าก็จะดูแลสุขภาพตัวเองบอกรักตัวเองในทุกๆวันแบบนี้และตลอดไปเลยนะคะทุกคนใครสนใจ inbox ทักทายมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะโปรตีน lean หุ่น lean ไขมันยิ่งกินตัวยิ่งเล็กยิ่งกินหุ่นยิ่งสวยนะคะตัวช่วยในการให้เราผอมตัวช่วยที่ทำให้เราผอมแต่ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคน เขาก็เผาผลาญ burn ไขมันนะคะจะช่วยดึงเซลลูไลท์ที่มันเกาะอยู่ตามต้นแขนต้นขาของเราออกมา burn ออกมาเผาผลาญระหว่างที่เราขยับร่างกายออกกำลังกายทุกคนนะคะจ๋าก็จะพยายามใช้สี่ขาเดิน <laughs> เดินในบ้านวนๆเพื่อให้มันกระตุ้นการเผาผลาญของเราอย่างต่อเนื่องทุกคนค่ะแต่ก็ไม่อยากจะใช้ขาเยอะนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเราก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำนะคะปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำเสริมด้วยอาหารเสริมเสริมด้วยโปรตีนที่จ๋ามีกับคอลลาเจนที่จ๋ามีทุกคนแค่นี้แหละสุขภาพ ขาหัวข้อเข่านะคะทุกคนของจ๋าก็ยุบลงจ๋าดีใจมากนะคะดีใจมากเมื่อวานแอบใจเสียแหละทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกๆบ้านเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ